สวัสดีครับ ที่นี่เจริญแอร์ Channel ช่องเพื่อสาระความรู้และความบันเทิงเล็กน้อยกับแอร์บ้านนะครับ มาครับมาดูอีกคลิปหนึ่งครับ คลิปนี้สั้นๆครับ เป็นคลิปแปลงแอร์ fixed speed fixed speed ก็คือแอร์ระบบปกติธรรมดานะครับ ที่เราใช้กันโดยทั่วไปนะครับ ไม่ใช่อินเวอร์เตอร์นะ แปลงแอร์ fixed speed ให้มาใช้พลังงานโซลาร์เซลล์นะครับ ใช้กลางวันนะครับ เพื่อประหยัดค่าไฟครับ ตัวนี้เป็นแอร์เก่าหลายปีนะครับ เป็นมิตซูสลิมครับ ขนาด 13,000 BTU ครับผม มาดูกันครับว่าจะช่วยประหยัด ค่าไฟลงเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ตามสเปคนะครับ กินอยู่ประมาณ 1,000 วัตต์ นะครับ ตามสเปคนะครับ กิน 1,000 วัตต์ ลองดูสิครับว่ามาใช้กล่องประหยัดไฟนะครับ กล่องประหยัดไฟของทางร้านเจริญแอร์ครับ ที่ใช้แผง 500 ตัวนี้แผงเป็น500 580 วัตต์ นะครับ 2 แผ่นนะครับ ก็พันกว่าวัตต์ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ดูที่ว่าจะ ลงไปช่วยตัวแอร์ตัวนี้เท่าไหร่ ตอนนี้ก็ทีมงานของที่ร้านนะครับกำลังติดตั้งตัวแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ใช้2แผงนะครับ ตัวนี้ก็คือตัวตู้กล่องประหยัดไฟนะครับ ตัวนี้ครับก็เดี๋ยวจะมีสายโซลาร์เซลล์เข้ามานะครับ จากข้างบนครับ แล้วก็ตัวกล่องนี้ก็จะแปลงเป็น ไฟฟ้านะครับ เป็นไฟบ้านนะครับ 220 โวลต์เข้าไปช่วยจ่าย ให้ตัวแอร์ได้ทำงานนะครับ โดยที่ไม่ต้องแปลงตัวแอร์ให้หมดประกันนะครับ อันนี้คือเข้าไปช่วยนะครับ ช่วยลดการกินไฟนะครับ นี่ครับตัวนี้ ลองดูครับ ตัวนี้เป็นวัตต์มิเตอร์นะครับ ให้ดูตัวเลขที่เป็นตัวสีเขียวตัววัตต์นะครับ ตัวแถวที่2เนี่ยฮะ ตอนนี้เปิดเดินเครื่องครับ run ระบบแล้วครับ อยู่ที่ประมาณ800กว่า จริงๆ ถ้า run จริงๆ ตัวนี้น่าจะเกือบพันนั่นแหละครับ อันนี้ก็ดูตามตัวเลขไปก่อนนะครับ แล้วดูว่าสุดท้ายเนี่ยตัวเลข 800 ตัวนี้จะลดลงเหลือเท่าไหร่ ตอนนี้ลงเรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้เปิดระบบแล้วครับ <laughs> ใช้พลังงานจากแสงมาช่วยนะครับ แต่อันนี้ไปทางนี้เป็นช่วงเช้าครับ แสงอาจจะไม่เข้มเต็มที่ แต่ก็เริ่มทำงานแล้วครับ นี่มาแล้วครับ 600 ลงไปเรื่อยๆครับมาดูกัน อันนี้คือคลิปแอมนะครับ วัดดูว่าตัวพลังงานโซลาร์เซลล์นี่ลงมาเท่าไหร่ครับ นี่ครับ 13 แอมป์500 กว่าแล้ว ตอนนี้ลงมาจาก800 เกือบ900 นะ ตอนนี้ลงมา ตอนนี้แดดนิ่งไปแล้ว <laughs> แดดนิ่งไปแล้วเหลือ570 ไม่เป็นไรไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ อันนี้เราใช้กันยาวๆครับ ไม่เป็นไรใช้กลางวัน พลังงานแสงอาทิตย์เป็นเรื่องปกติครับ มีอ่อนบ้างแรงบ้าง แต่ก็เป็นพลังงานสะอาดครับ แล้วก็ใช้งานได้ตลอดไป เป็นไงครับ นี่ เหลือประมาณเท่าไหร่ครับ ตอนนี้แดดดีแล้วครับ เกือบเที่ยงครับ
เอาอะไรลูก
เหลือแค่ 200 <laughs> ก็ลองดูครับ
หนูจะเอาอะไรไหนนั่งดีๆบอกป๊า
เป็นทางเลือกนะครับในการประหยัดพลังงานนะครับ
โอ้เอาอะไรไปไหน จะไปไหนอีก
เผื่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ
ไปไหน
<laughs> คุณลูกค้าท่านใดนะครับ
นั่งดีๆนั่งดีๆก่อนนั่งดีๆขอ
จะต้องใช้แอร์กลางวันนะครับ พอดีอาจจะมีปัญหาเรื่องค่าไฟอาจจะแพงไม่กล้าเปิดก็ลองดูครับ
อะไร
ถือเป็นทางเลือกนะครับทางเลือกในยุคที่ว่าของแพงนะครับ
ขอดีๆจับมือขอ ยังไง
ก็ฝากกดไลค์
อีกข้างหนึ่ง
กดแชร์นะครับกดติดตามด้วยก็ดีครับ
อีกข้างครับ
มีคลิปใหม่ๆจะได้ดูก่อนคนอื่นเขา
ไปข้างนอก ไปนอกไหม
<laughs> ก็มีอะไรก็สนใจนะครับติดต่อนะครับ
ไปนอกไหมไปข้างนอกโอ้ไปข้างนอก
ที่เจริญแอร์ Channel ครับผม
ไปข้างนอกกับป๊า โอเค
ตามไลน์และเบอร์ที่ลงไว้ให้นะครับ
คนเก่งไป
ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ